วัสดีครับผมเซลเป้ NETA ลำลูกกาคลองสี่นะครับ มีคำเขียนไว้ว่าการให้มีความสุขมากกว่าการรับ แต่เมื่อผู้รับนะครับได้ของขวัญเป็นรถยนต์ NETA นะครับ ช่วงแรกก็มีความสุขนะครับได้รถยนต์แต่ หลังจากนั้นจะต้องใช้ก็จะมีปัญหานิดนึงฮะเรื่องการ ขั้นตอนการใช้ครับเดี๋ยวผมเซลเป้นะฮะก็จะ ค่อยๆอธิบายเป็นขั้นๆง่ายๆนะครับผมใช้ NETA ง่ายนิดเดียวครับตามผมมาครับ สวัสดีครับผมเซลเป้ NETA ลำลูกกาคลองสี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่แผงควบคุมหน้าจอนะครับแถวด้านล่างเลยนะครับก็คือจะเป็นปุ่มที่ควบคุมอากาศ ให้หมุนเวียนภายในหรือว่าให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มที่เราได้ฟังกันไปแล้วนะครับคือเรื่องของการควบคุมไฟหน้านะครับส่วนปุ่มนี้นะฮะก็คือปุ่มความแรงของพัดลมแล้วก็ปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มของการ เป่าเท้า ไล่ฝ้าหน้านะครับแล้วก็จะเป็นการปรับให้เป่าหน้า ให้เป่าตัวนะครับแล้วก็ให้เป่าเท้าเป่าตัวนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะช่วยให้ชัดเจนขึ้นก็ใช้ ปุ่มควบคุมพัดลมกับปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะมาควบคุมอุณหภูมินะฮะที่ตรงนี้นะครับก็ตั้งแต่ มี7ระดับนะครับ ก็มี1 2 3 4 5 6 7นะครับเราจะใช้วิธีเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วส่วน ปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับก็จะเริ่มตั้งแต่18 องศานะครับจนถึง23 องศานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ความร้อนนะฮะก็จะเป็น24จนถึง30นะครับก็ดีครับบางทีเราไม่ต้องการที่จะให้เย็นเกินไปนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณสัก21นะฮะสำหรับอากาศบ้านเรานะครับแล้วก็ในส่วนของ การเป่าเท้านะฮะแล้วก็ เป่าตัวนะครับหรือว่าเป่าเท้าเป่าตัวนะครับเราก็สามารถควบคุมได้จาก ที่หน้านี้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่า เป็นไล่ฝ้าหน้านะฮะกับเป่าเท้าเนี่ยก็จะมีการแสดงให้เห็นว่ามีการไล่ฝ้านะครับ เขาก็อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปนะครับและในส่วนของ ตรงนี้นะฮะก็จะคือเป็นการไล่ฝ้าหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นไล่ฝ้าหลังนะครับแล้วถ้าเราปิดตรงนี้ไปนะครับ นะฮะก็ จะกลายเป็นว่า ระดับความร้อนความเย็นยังไม่ทำงานนะครับแต่เราสามารถที่จะมาเปิด ให้เป็นระบบร้อนได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดระบบร้อนดวงอาทิตย์เนี่ยระบบความเย็นก็จะสลับกันนะฮะคือถ้าเรามาเย็นนะฮะก็ระบบดวงอาทิตย์ก็จะที่ให้ความร้อนก็หยุดไปนะครับถ้าเราจะต้องการจะปิดเราก็ปิดที่นี่ครับ ครับ แล้วก็ไล่ฝ้าที่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นโค้งๆแบบนี้เป็นไล่ฝ้าหน้านะครับ แล้วก็กลุ่มผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะงั้นเดี๋ยวเราจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ครับ